ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมนต์ก็มาแกะเครื่องสำอาง ชิ้นใหม่ที่สั่งมาจากของน้องกระแตนะคะ ก็จะเป็นแป้ง กลืนผิวนะคะ ซึ่งอยากได้มานานแล้ว มีโอกาสก็เลยสั่งนะคะ น้ำมนต์ก็แกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตลับก็จะสวยงาม ค่ะ มีพับ ค่ะ เคที่ แป้งเคที่ ค่ะ เนื้อแป้งก็ น้ำมนต์ใช้ผิวขาวเหลืองนะคะ ค่ะ เรามาลองกันว่าสีขาวเหลืองจะเป็นยังไงนะคะ เบอร์2ค่ะ 02 01 จะเป็นขาวชมพู ซึ่งน้ำมนต์คิดว่าตัวเองน่าจะใช้ขาวเหลืองค่ะ ค่ะ ก็เนื้อแป้งก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองกับหน้านะคะ เช้านี้น้ำมนต์ก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าด้วยแป้งเคที่นะคะ กลืนผิว เรามาลองดูนะคะ ค่ะ แล้วก็ ใช้แป้งตัวนี้ทาไปที่ใบหน้า แตะปุ๊บก็ติดปั๊บเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะคะ น้ำมนต์ก็เลยลองทาดูให้ทั่วใบหน้า สีผิวก็โอเคนะคะ แล้วก็ติด แตะทีเดียวก็ติด นะคะ เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ ก็ รู้สึก ชอบเหมือนกันค่ะ ตลับละ 790 บาทนะคะ เพราะปกติน้ำมนต์ก็ใช้แป้งราคาประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ ตลับสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้พกใส่กระเป๋าเวลาเราไปเที่ยวไปงาน เอาไว้ หยิบมาเติม นะคะ ตลับน่าโชว์มากเลยค่ะ เกลี่ยแล้วก็เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็กลืนไปกับผิวจริงๆ แล้วก็ทำให้หน้าสว่างไบรท์ขึ้น รู้สึกชอบค่ะ ผ่อง นี่ค่ะ แป้ง ตลับสวย แล้วเราก็มาทาด้วยลิปสักปากทองคำนะคะ ค่ะ เป็นเครื่องสำอางของน้องกระแตนะคะ เคที่ สินค้าเขา น่ารักน่าใช้อะค่ะ ก็คือเหมือนเราซื้อของเล่นด้วย แล้วก็ ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ สนุกสนานค่ะในการแต่งหน้านะคะ นี่ค่ะ ลิปสักปากทองคำ โอเคนะคะ อันนี้แป้งเคที่ แล้วก็ลิปสักปากทองคำเคที่ นะคะ วันนี้น้ำมนต์ลองเทส2อย่างนี้นะคะ ค่ะ ไปตามกันนะคะ ค่ะ น่าใช้ใช้ดีค่ะ